จริงๆจริงๆผมพูดผิดไปอ่ะมันก็คือสี่ตำแหน่งนั่นแหละ นะครับก็คือสี่ตำแหน่งนั่นแหละนะครับ
ก็คือแปลว่า
หมายหมาย
รอง
ว่าการ
ถึงรัฐมนตรี
นายก
สอง
สี่คน
รองนายกหนึ่งป่ะฮะ
อ่าว่าการสองแล้วก็ช่วยสองใช่ไหมคะ
ก็ ก็เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกในเรื่องเอ่อตำแหน่งปลีกย่อยอย่างเช่นเอ่อถ้าหากว่าจะเป็นรัฐมนตรีแล้วก็มีควบมีอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็คงต้องไปคุยกัน
กระทรวงกลาโหมนี่ยังยังอยู่ของเราไหมคะ
เอ่อไม่อยากจะพูดถึงอ่ะเพราะว่ามันเป็นกระทรวงแห่งความมั่นคงเป็นกระทรวงที่ขณะนี้บ้านเมืองของเราเนี่ยนะกำลังต้องการเอ่อ ศักยภาพสูงสุดเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันก็คงทางพรรครัฐบาลเขาก็คงเอ่อจะพิจารณาครับ
แปลว่าเป็นโควต้าของพรรคแกนนำก็คือพรรคภูมิใจไทยแล้วแต่ว่าจะเสนอใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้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 เราไม่รู้จริงๆว่าเป็นพรรคแกนนำพรรคอะไรอะไรอะไรก็คงต้องเป็นนายก
ทำไมไม่รู้ความรู้ ค่ะ ค่ะ
เอ่อที่ได้รับโปรดเกล้ามาเป็นผู้ดูเราจะไปพูดแทนเขามันคงจะลำบาก
ค่ะ